はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Wandering Village นะครับ หรือสร้างอาณานิคมบนหลังน้อนนั่นเองนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์เกมที่เปิดประเดิมปี 2024 ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งความจริงเกมนี้เนี่ยก็อยากจะหยิบมาได้ตั้งแต่ปีก่อนกันแล้วล่ะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาว่างเลยติดโปรเจกต์ออกซิเจนไปนานมากก็เลยเพิ่งจะได้มาเริ่มเล่นกันตอนปีใหม่แบบนี้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็ยังคงเป็นเกมนะแบบว่าสร้างอาณานิคมจัดสรรปันส่วนเอาชีวิตรอดกันให้ได้เหมือนเดิมกันเลยนะครับ ซึ่งคราวนี้เราจะไปสร้างบ้านสร้างอาณานิคมเนี่ยบนหลังของเจ้าตัวสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้ ซึ่งขอเรียกว่าเป็นนอนกันละกันนะครับอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับแล้วก็ได้บอกไว้ก่อนนะครับว่าอันเนี้ยได้มีการลงตัวม็อดภาษาไทยจากเพจว่างๆก็หาเกมมาแปลนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมในคอมหลายๆเกมที่ผมเล่นไปเนี่ยก็มาจากเพจนี้ได้แหละก็ขอขอบคุณกันเหมือนเดิมเลยนะครับเรามาเริ่มเกมใหม่กันเลย ซึ่งสำหรับใน patch ตอนนี้จะเป็น patch ของตัว Ocean นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้มีการอัปเดตหลายๆอย่างเข้ามา ซึ่งบางส่วนก็อาจจะยังแปลไปไม่ครบทั้งหมดนะครับ แต่ก็อาจยังโอเคที่มีการแปลแล้วเนอะซึ่งสำหรับตอนนี้นะครับเวลาที่กดเริ่มเกมใหม่เข้ามา จะมีเป็น4ระดับความยากนะครับ ก็คือจะแบบเป็นระดับบทเรียน เป็น Novice Adept Veteran นั่นเองนะครับ ก็คือจะแบบมีการเพิ่มความยากเพิ่มขึ้นมา ซึ่งอันนี้ขอเล่นแบบระดับ Novice แบบปานกลางเริ่มต้นให้ดูก่อนกันละกันนะครับ แล้วก็จากนั้นถัดมานะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของตัว Hostility Level ก็คือเหมือนกับเป็นการใส่ perk ใส่ Challenge เพิ่มความยากเข้าไปนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยมันจะเป็นการที่มันจะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับค่าความหิวของน้อนอนบุนั่นเองนะครับ เวลาที่อนบุมีการตื่นนอนเนี่ย มันจะมีการเพิ่มค่าความหิวเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% เหมือนกับเป็นการใส่ challenge เพิ่มเติมให้แบบมันยากเพิ่มเติมขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใส่ความยากเนี่ยจนถึงระดับที่สูงสุดกันแล้วแต่พอเราเล่นผ่านปุ๊บ มันก็จะมีการปลดล็อกการใส่สล็อตความยากเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปอีกนั่นเองนะครับ เหมือนกับเป็น challenge นะ แต่วันนี้ผมขอเล่นแบบครั้งแรกแบบไม่ใส่ challenge ให้ดูก่อนก็แล้วกันจะรู้ว่าแบบปกติเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอาจทำการกดต่อไป แล้วก็ถัดมานะครับก็คือจะเป็นการเปลี่ยนสีของน้อนอนบุนั่นเองนะครับ ซึ่งอนบุเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้นะแบบเป็นสีแบบน้ำตาลสีเขียวตามธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็สีใหม่ที่จะเป็นสีอินดิกอนนั่นเองนะครับ ก็มีการเปลี่ยนชนิดของตัว น้อนของเรากันได้ ซึ่งนี่ขอเรียกแบบเป็นสีปกติเป็นสีของน้องออนบุไปกันละกันนะครับ แล้วก็มีการตั้งชื่อกันได้ด้วยเหมือนกันนะทำการกดต่อไป แล้วก็เป็นผลสรุปรวมนะครับว่าจะเป็นความยากแบบระดับ Novice นะ Hostility Level ไม่มีการเพิ่ม Sandbox มีการปิดอยู่ แล้วก็สามารถตั้งชื่ออาณานิคมได้นะครับ นี่ทำนาบนหลังน้อนทำนาเลยเหรอ <laughs> แต่ความจริงเล่นไปเล่นมาก็มีการทำนาจริงๆนั่นแหละครับ แต่อันนี้ผมขอแบบเปลี่ยนชื่อหน่อยก็แล้วกันเนอะเอาเป็นชื่ออะไรดี ขอตั้งชื่ออาณานิคมว่าเอาเป็นอนบุ New Year 2024 กันละกันนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดประเดิมโปรเจกต์นี้ในตอนปีใหม่ปี 2024 นะครับ อาจทำการกดยอมรับ
Driven from our homes by toxic spores,
เราออกจาก บ้านของเราเพราะสปอร์พิษเล่ร่อนไปเรื่อยคอยมองหาที่พักพิง
we kept wandering, looking for shelter. But not in our wildest dreams did we imagine what we would find.
แต่เราก็ไม่ได้ นึกถึงฝันร้ายที่ เราจะต้องเผชิญ โอเค เริ่มเกมกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นบทนำแบบเล็กๆน้อยๆของตัวเกมนะครับ ก็คือเรามีการหาที่พักพิงแห่งใหม่เนื่องจากว่าตอนนี้เหมือนกับในโลกนี้นะครับ บนพื้นดินน่ะ มันจะมีพิษ แบบร้ายแรงจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ก็เลยมาอาศัยอยู่ที่บนหลังของเจ้าน้อนออนบุของเรากันนั่นเองนะครับมาดูกันซิว่าเกมมีฟีเจอร์มี UI ยังไงกันบ้างนะครับ เราสามารถทำการเลื่อนขึ้นลงแล้วก็ดูประชากรของเรากันได้นะครับ นี่ก็เป็นประชากรของเรานะครับ ซึ่งบางคนมีชื่อไทยด้วยนะดูสิ บุญยะณฤณีฮะ บรรณวิช <laughs> เพราะอะไรเนี่ย พรหมเหรอพรหมะพชละอ่านยังไงนะ <laughs> ชื่อแปลไทยบางอันที่แบบแปลได้แบบโอ้โหสละสลวยแบบเป็นไทยเป็นไทยนะครับ ประดับศิลป์ก็ยังมีกันเลยเนี่ยแต่บางชื่อก็แบบเป็นแพทใหม่ที่จะเป็นชื่ออังกฤษปนๆมากันอยู่บ้างนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเนี่ยโชเมตาวูเฟลตันนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับประชากรของอาณานิคมของเรากันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับถังน้ำเริ่มต้น มีกองบลูเบอร์รี่ มีกองไม้ มีกองหินแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการบอกทรัพยากรโดยรวมนะครับ ว่าตอนนี้เรามีทรัพยากรที่ใช้การได้แล้วเท่าไหร่ยังไงกันบ้าง ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของอนบุนะครับ คือน้องที่เรามาอาศัยอยู่เนี่ย เราก็ต้องแบบมีการป้อนอาหารให้ มีการรักษาไม่ให้น้องเนี่ยเกิดตายกันไปเสียก่อน ถ้าหากว่าน้องเกิดตายเนี่ยก็คือจบเกมกันเลยนะ แล้วก็สามารถดูวิวได้นะครับว่าอาจจะเป็นแบบวิวที่ซูมเอาออกมา แล้วก็แบบเป็นระดับแผนที่โลกที่จะเห็นโดยรอบแบบนี้นั่นเองนะครับกลับไปที่หมู่บ้านก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะแบบมีเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยใช่ไหมว่าต้องแบบมีการวิจัยสร้างสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบปริมาณอาหาร ประชากร แล้วก็การเร่ง speed เกม มีบันทึกเกม มีรายงาน bug มีหยุดชั่วคราว แล้วก็มีการบอกเรื่องกับอากาศด้วยนะครับว่าตอนนี้เป็นอากาศเย็นนะ ความชื้นปกติ เป็นพิษไม่มีนะครับ คือพิษเนี่ยส่งผลได้แม้กระทั่งตัวน้อนอนบูแล้วก็ประชากรของเรากันด้วยนะครับแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างที่เราสามารถทำการสร้างได้นะครับ ว่าอาจจะสร้างแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระโจมนะเหมือนกับเป็นบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้บ้านหนึ่งหลังเนี่ยต่อคน 2 คนนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย starter มาเรามีคนงานทั้งหมด 16 คน แสดงว่าต้องสร้างกระโจมเนี่ย starter มายังไงก็ต้อง8หลังกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องแบบมีศูนย์แรงงาน มีการทำอะไรกันบ้างเนี่ยอันนี้แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างนี้ก็คือสามารถเลือกสิ่งที่เราสร้างกันได้นะครับ ว่าอาจจะแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นหมู่บ้านเป็นพื้นที่จัดเก็บมีคลังมีถังน้ำซึ่งเรื่องน้ำก็ต้องมีการเก็บกันด้วย มีโกดังอาหารมีเครื่องกันน้ำบลาบลาบลาโอเรียกได้ว่ามีให้เล่นกันอีกเยอะแยะกันแน่นอนนะครับนั่นซึ่งเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวเรามา ออกแบบบ้านกันดีกว่านะครับ ก็คือทำการสร้างเรื่องเกี่ยวกับกระโจม ซึ่งกระโจมเนี่ยเป็นขนาดแบบ1คูณ2ช่องนั่นเองนะครับ ก็แบบเป็นแนวตั้งแบบนี้นะ ซึ่งเกมนี้รู้สึกว่าเราจะหมุนไม่ได้หรือเปล่า รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่สามารถหมุนสิ่งก่อสร้างได้นะครับ ก็คือจะเป็นไปตามที่มันให้มากันเลยนะ แล้วก็เราสามารถทำการตั้งค่าได้ว่าจะให้มีการเก็บเกี่ยวทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ว่าจะเป็นแบบเป็นต้นไม้ต้นใหญ่แบบนี้ทำการสั่งเก็บหินก็คือต้องมีการตั้งค่าเก็บกันด้วยแหละเนอะแล้วก็ทีนี้วางไว้ตรงไหนดีเนี่ย วางตรงไหนดีเนาะซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรสำหรับการเกษตรนะครับถ้าหากทำการก่อสร้างเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีช่องโดยรอบที่มันจะสามารถทำการปลูกพืชได้ แล้วก็ถางเป็นพืชแบบเป็นดินน้ำตาลแห้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถทำการปลูกได้นะครับ ก็ต้องมีการคิดคำนวณกันด้วยว่าตรงไหนที่จะใช้พื้นดินสีเขียว ตรงไหนใช้พื้นดินสีน้ำตาลเนี่ยก็ต้องมีการคิดกันด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวขอคิดแบบแป๊บหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ก็สลับตัวที่อยู่อาศัยที่เป็นกระโจมเนี่ยก็ขอสร้างไว้ทั้งหมด 8 จุดตรงนี้กันละกันนะครับ ซึ่ง1หลังเนี่ย เรารับประชากรได้ 2 คนก็คือต้องวางทั้งหมด 8 หลังด้วยกันนะครับทำการ game start แล้วก็ทีนี้ก็มีการแจ้งเตือนนะครับว่าเราต้องการบ้านเราต้องการบ้านรีบๆสร้างเลยจ้า แล้วก็มีการขนไม้เนี่ยมาทำการก่อสร้างแบบนี้ และเราก็สามารถ เร่งลำดับงานกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่จะเป็นเครื่องมือระดับความสำคัญ ก็คือสามารถเร่งงานตรงส่วนที่ต้องการได้นะครับ ว่าอาจจะให้คนงานเนี่ยมีการเร่งงานตรงส่วนนี้ก่อนนะเป็นความแบบสำคัญแบบระดับสูง เป็นสูงขึ้นแล้วก็ระดับสูงสุดประมาณนี้นั่นเองนะครับ นี่ตอนนี้บ้านก็สร้างเสร็จกันอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับมาทำการสร้างบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องการอะไรครับ ต้องการเรื่องกับพวกอาหารแรงงานอะไรพวกนี้เดี๋ยวขอเริ่มจากอาหารกันก่อน ก็คือจะอยู่ที่ส่วนของชามข้าวอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับกระท่อมเบอร์รี่ซึ่งกระท่อมเบอร์รี่นะครับ ก็จะมีรัศมีที่เราสามารถทำการเก็บเกี่ยวเจ้าตัวต้นเบอร์รี่พวกนี้กันได้ คือต้นเบอร์รี่เนี่ยเรายังปลูกเองไม่ได้นะ ก็คือเราต้องใช้เบอร์รี่แบบตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ โดยการสร้างกระท่อมเนี่ยวางเอาไว้ตรงจุดที่อยู่ใกล้กับต้นเบอร์รี่มากที่สุด แล้วก็จะมีประสิทธิภาพในการเพิ่มผลผลิตเนี่ยเพิ่มเติมไปประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นทางเลือกอาหารอันนึงได้ แต่ว่าก็ต้องมีต้นเบอร์รี่ที่เยอะกันสักหน่อยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอวางไว้ที่ตรงนี้ไหมเนี่ย 36% เหรอ 36% มันมีการกินที่กันเนอะงั้นก็ตรงนี้กันแบบเป็น 45% นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันอยู่ไกลบ้านใช่ไหมก็ต้องมีการสร้างทางเดินเนี่ยไปให้ถึงตรงนั้นกันสักหน่อยนะครับอาจทำทางเดินมาแบบนี้ แล้วก็จากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเราต้องมีการเก็บน้ำกันด้วยนะครับ ซึ่งน้ำตอนนี้เรามีแค่ 150 ใช่ไหมเราก็ต้องการสร้างเจ้าสิ่งนี้นะครับ มันคือตัวเครื่องกลั่นน้ำ เครื่องกลั่นน้ำเนี่ยมันคือตัวเครื่องที่ มันจะเก็บน้ำจากตามธรรมชาติตามความชื้นนะครับ ถ้าหากว่าความชื้นเราเยอะเนี่ยก็จะมีการเก็บน้ำที่เพิ่มเติมไปด้วยอาจทำการไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวคลังนะครับ ซึ่งคลังที่ให้สร้างกันเนี่ยก็คือจะมีเป็นคลังเก็บน้ำแล้วก็โกดังอาหารนั่นเองนะครับ ก็คือใช้ในการเก็บอาหารแบบตรงตัวกันเลยนะ แล้วก็แบบใช้ในการเก็บน้ำนั่นเอง ซึ่งก็ขอวางคลังเก็บน้ำไว้ที่ตรงนี้ ตัวอะไรนะโกดังอาหารเก็บไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมจะใช้ในการควบคุมแรงงานนั่นก็คือศูนย์แรงงานนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าสิ่งเนี่ยเราจะสามารถกำหนดได้ว่าจะให้มีคนงานที่เน้นการเก็บเกี่ยวประมาณเท่านี้ เน้นการก่อสร้างเท่านี้คนเนี่ยเขาก็จะสามารถทำการกำหนดได้ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยคนงานก็คือแบบจะทำงานแบบมั่วซั่วไปเลยนะครับ ว่าแบบเป็นการเก็บของบ้างล่ะมีการไปก่อสร้างบ้างล่ะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็มีการแยกคนกันสักหน่อยกันละกันนะตรงนี้ก็ทำการสั่งเก็บเกี่ยวไปสั่งเก็บเกี่ยวไปแบบนี้นะครับ ซึ่งหินก็จะทำการเก็บเกี่ยวกันด้วยกันละกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเล่นเกมหน่อยสิ เล่นเกมปุ่มไหนเนี่ย <laughs> อ๋อปุ่มเลข2นั่นเองครับ ก็คือกด1 2 3เนี่ยจะสามารถเล่นเกมกันได้ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่อะไรนะ เป็นความช้าความเร็วเพิ่มขึ้นงั้นเหรอ แล้วก็เร็วระดับ4เร็วระดับ4คือระดับสูงสุดนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าคนงานก็ทำงานเร็วกันขึ้น ก็คือเวลามันเดินไปเร็วเลยเนอะ แล้วก็ตอนนี้นอน ยังนอนอยู่นะครับ <laughs> ตอนนี้เจ้านอนก็ยังนอนอย่างสบายใจกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นงานอะไรก็ได้ดีเนี่ย เดี๋ยวเล่นงานกระท่อมแรงงาน แล้วก็เดี๋ยวเล่นงานตัวกระท่อมเบอร์รี่เพื่อที่จะรีบทำอาหารในการเก็บเกี่ยวมาใช้ในการกินกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ป๊อกป๊อกป๊อกโอ้โหทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้นไม้มันบัง <laughs> นี่ก็คือจะเป็นตัวศูนย์แรงงานนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการกดได้ว่าจะให้แบบเป็นคนงานทั่วไปทำได้ทุกอย่าง จะมีแบบเป็นช่างก่อสร้าง เป็นคนส่งของ นักเก็บเกี่ยว หรือคนงานทั่วไปก็คือมันจะวนลูปแค่นี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกระโดดคนเนี่ยเพิ่มเติมได้ว่าอาจจะให้แบบมีคนงานทั่วไปเนี่ยสต็อกอยู่ตรงนี้ทั้งหมด2คนด้วยกันนะ หรือจะเป็นแบบการก่อสร้างเท่านี้ก็คือสามารถทำการกระโดดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับกระท่อมเบอร์รี่ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าคนงานเนี่ยจากเดิมที่แบบเขาแบบเป็นผ้าคลุมสีฟ้าเริ่มต้นใช่ไหมตอนนี้ก็มีชุดประจำตัวแล้วนะครับ นี่อ๋อเป็นชุดแบบเป็นแบบแนวคนสวนน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยหมุนมุมกล้องไม่ได้นะ คือเกมมันจะ fix ที่ด้านหน้าแบบนี้แบบเดียวเลยนะครับแล้วก็ทีนี้เรื่องถัดมาก็คือเราต้องการสิ่งก่อสร้างที่แบบเป็นขั้นพัฒนามากขึ้น ก็คือต้องทำการสร้างตัวศูนย์วิจัยนั่นเองนะครับ ก็ตรงตัวเลยนะมันคือตัวศูนย์ที่เราจะสามารถทำการวิจัยของใหม่ๆเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับอาจทำการก่อสร้างมาโดยการใช้ไม้10กับหินอีก10นั่นเองนะครับ ซึ่งหินก้อนเล็กก้อนน้อยเนี่ยเจอมาก็ทำการสั่งเก็บกันไปก่อนได้เลยนะครับ ต้นไม้ก็เลยเช่นกันนะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ย พยายามอยากเก็บตัวต้นอ่อนไปกันละกันนะครับเพราะต้องการให้ต้นอ่อนเนี่ยมีการเจริญเติบโตก่อนถึงจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวไม้มากันเองนะครับแล้วก็ถากว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการสปอนต้นไม้ที่แบบเป็นแบบออกในแบบสีแบบทองทองต้นไม้แบบผลัดใบกันอยู่ด้วยซึ่งถ้าหากว่าเจอแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับตอนนี้ก็ทำการก่อสร้างตัวศูนย์วิจัยกันก่อนทำการก่อสร้างไปแล้ว 70% 80 90 100 นี่แล้วก็จากนั้นก็คือจะให้ทำการเลือกสิ่งที่เราจะวิจัยกันเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแผนผังในการวิจัยนะครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านการเพาะปลูกทรัพยากรแล้วก็น้อนออนบูกันด้วยนะครับก็คือจะแบ่งไปตามสายว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับน้อนออนบูนะเกี่ยวข้องกับการสร้างทรัพยากรบ้างการเพาะปลูกบ้างอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันที่ผมจะแนะนำเลยนะครับเปิดมานะให้ทำสิ่งนี้ก่อนเลยครับนั่นก็คือกระท่อมนักสำรวจซึ่งอันนี้ใช้เวลาวิจัยทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะครับซึ่งด้วยกับวิจัยตรงนี้เนี่ยจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับคนงานที่เราใส่เข้าไปซึ่งเต็มที่เนี่ยจะอยู่ที่ 2 คนต่อที่แต่ถ้าหากว่าต้องการเร็วกว่านี้ก็คือทำการสร้างเพิ่มนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีศูนย์วิจัยเพิ่มเติมเนี่ยก็จะยิ่งวิจัยได้เร็วมากขึ้นแต่เราต้องเสียคนงานมาทำงานวิจัยนะครับถ้าหากว่าเรามีการเก็บเกี่ยวไม้กับอาหารที่ไม่ดีเนี่ยก็จะมีความลำบากเพิ่มเติมด้วยซึ่งตอนนี้เรื่องน้ำเนี่ยเรามีจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมมีถังเก็บน้ำกันแล้วแล้วก็ถัดมาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตัวกระท่อมเบอร์รี่น้ำที่เป็นอาหารเนี่ยผมว่าอันเดียวอ่ะไม่พออันเดียวน่าจะไม่ work โอ้ น้องออนบูตื่นแล้ว ว้าวโอไฮโอโกไซมาเจ้าน้อง <laughs> ตอนนี้น้องก็เริ่มออกเดินกันแล้วนะครับซึ่งเมื่อน้องออนบูของเราเนี่ยเริ่มออกเดินนะครับมันจะมีเป็นเส้นทางแผนที่ก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเวลาส่งคนไปสำรวจอะไรเนี่ยก็ต้องแบบว่ารีบๆไปไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันจะมีพวกแบบอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศเลวร้ายที่เราต้องมีการเผชิญตามที่น้องออนบูเนี่ยมีการเดินผ่านกันด้วยนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลรักษากันให้ดีๆในการเล่นเกม โหเมฆฝน <laughs> ขึ้นต่อหน้ากันเลยนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์เมฆฝนที่ทำให้ค่าความชื้นเนี่ยสูงขึ้นและเมื่อค่าความชื้นสูงขึ้นเนี่ยบ่อเก็บน้ำของเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับคือบ่อเก็บน้ำเนี่ยมันจะเป็นบ่อที่มันจะมีขีดความชื้นอยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะแบบเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าอะไรแบบนี้ก็คือมันถ้าหากว่าความชื้นยิ่งเยอะเนี่ยการผลิตน้ำก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วยประมาณนี้นะครับทีนี้กลับมาเรื่องเกี่ยวกับอาหารกันดีกว่ามาดูหน่อยสิ สำหรับตัวอาหารของเรานะครับก็คือจะมีเป็นตัวกระท่อมเบอร์รี่ออกไปใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับกระท่อมเพาะปลูกนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นกระท่อมที่ใช้ในการทำอาหารหลักๆของเกมเลยก็ว่าได้นะงั้นก็ทำการสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวกระท่อมเพาะปลูกได้เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับถังเก็บน้ำเนี่ยถังหนึ่งนะครับเก็บได้แค่100นะแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มีการแจ้งเตือนว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มแล้วนะครับแล้วก็ดูสิคนเก็บน้ำชุดสีเหลือง <laughs> ทนเก็บน้ำชุดสีเหลืองกางเกงแบบสีแบบโทนฟ้าๆแบบนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องทำเรื่องเกี่ยวกับถังเก็บน้ำเนี่ยเพิ่มเติมกันหน่อยจะได้สามารถเก็บปริมาณน้ำได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะบางครั้งที่ต้องเดินผ่านโซนแบบเหมือนกับเป็นทะเลทรายตรงโซนน่ะตรงเจ้าตัวเครื่องเก็บน้ำเนี่ยเก็บน้ำกันไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้มันมีเห็ดด้วยนะนี่เห็นไหมครับผมมันจะมีเห็ดกันด้วยนะครับซึ่งเห็ดเนี่ยจะเติบโตในบริเวณพื้นสีน้ำตาลแบบนี้นะซึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารได้แล้วก็เป็นอาหารให้กับน้องอมบูกันได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ทำการก่อสร้างตัวกระท่อมเพาะปลูกเรียบร้อยซึ่งกระท่อมเพาะปลูกนะครับสามารถใส่คนงานเนี่ยเข้าไปได้เต็มที่ถึง5คนกันเลยนะแล้วก็สามารถทำการเร่งงานได้ว่าจะแบบเป็นการปลูกเท่านั้นนะเก็บเกี่ยวเท่านั้นหรือว่าปลูกและเก็บเกี่ยวก็สามารถทำการตั้งค่าได้แล้วก็พืชชนิดตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวหัวบีดที่จะโตในช่วงแบบหนาวจัดได้กับช่วงแบบกลางๆประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สามารถสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวพื้นแปลงได้นะครับว่าจะให้รัศมีเนี่ยกว้างแค่ไหนงั้นก็กว้างประมาณนี้กันละกันนะครับไปแบบ8x8 ไปแบบ8x8 ไปแบบนี้แล้วก็จากนั้นเนี่ยคนงาน2คนก็จะมารับจ็อบที่นี่แล้วก็จะเริ่มทำการปลูกเรื่องเกี่ยวกับตัวหัวบิ๊กหัวบีดเอ้ยหัวบีดเลยล่ะ <laughs> ว่าปลูกตัวหัวบีดกันเลยนะครับตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับการแจ้งเตือนก็คือโอเคตอนนี้ก็เริ่มมีการนำตัวน้ำเนี่ยมาเริ่มทำการเพาะพันธุ์อะไรพวกนี้กันแล้วนะครับซึ่งเมล็ดเราไม่ต้องหานะคือเกมมันจะมีเมล็ดมาให้เลยเราก็แค่รอให้แบบมีการปลูกตัวต้นหัวบีแบบนี้นะครับจะเห็นว่าคนงานก็จะเริ่มแบบมีการมาพรวนดินมีการเติมน้ำแล้วก็เริ่มมีการเพาะปลูกกันแล้วนะครับซึ่งต้นไม้ต้นนี้จะไม่โตในช่วงโซนร้อนนะถ้าหากว่าไปอุณหภูมิแบบปกติกับหนาวเนี่ยจะสามารถปลูกตัวต้นหัวบีกันได้แล้วก็จะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับพวกสภาพอากาศเนี่ยกันอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับซึ่งเวลาเล่นกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นในการอะไรนะจำเป็นในการหานะอย่างตัวเก็บน้ำเนี่ยถ้าหากว่าเข้าสู่โซนแห้งแล้งไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีการหาน้ำประมาณนี้นั่นเองนะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องเกี่ยวกับการวิจัย ตอนนี้การวิจัยก็วิจัยไปแล้ว 94% นะครับเป็นยังไงมีเรื่องเกี่ยวกับศูนย์วิจัย2ที่เนี่ยวิจัยกันแบบเร็วจีกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้การวิจัยของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ 95% 96 97โอ้ยค่อยๆขึ้น <laughs> แล้วก็นี่จะเป็นชุดนักวิจัยนะครับที่เป็นสีขาวหัวฟ้าๆเนี่ยอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับคนนักวิจัยนะแล้วก็เมื่อวิจัยเสร็จสิ้นปุ๊บก็จะมีให้เลือกอ่านต่อไปกันเลยนะครับซึ่งอันนี้เราจะวิจัยอะไรต่อดีผมก็จะแนะนำว่าเอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวโรงครัวไปกันละกันนะครับทำการสั่งวิจัยมาแล้วก็ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับการสำรวจ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกระท่อมนักสำรวจนะครับก็คือสามารถทำการสร้างเอาไว้ได้แค่บริเวณริมริมตัวหนอนเท่านั้นนะครับคือจะมีสิ่งก่อสร้างหลายๆชิ้นเหมือนกันที่มีการกำหนดไว้ว่าต้องเป็นเฉพาะโซนนี้เท่านั้นนะอย่างเช่นอันเนี้ยก็คือจะอยู่ที่ตรงบริเวณริมริมฉากแบบนี้ถึงสามารถทำการก่อสร้างได้นะครับงั้นก็สร้างตรงไหนดี เดี๋ยวผมขอสร้างไว้ริมขวาสุดตรงนี้กันละกันนะครับทำการไว้ที่ตรงนี้ แต่ว่าทีนี้นะครับปัญหาก็คือเจ้าตัวกระท่อมเนี่ยมันใช้แผ่นไม้กับแผ่นหินนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราไม่มีนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเรามีแค่ไม้กับหินเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเราต้องมีการแปรรูปมันก่อนโดยการสร้างเจ้าสิ่ง นี้หรือว่านี่ครับมันจะเป็นโรงช่างไม้กับโรงตัดหินนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถทำการผลิตของที่ว่าเนี่ยได้จาก2ที่นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ขอไว้ที่ตรงไหนดี ตรงนี้ไหมใกล้ๆใกล้ๆกับทางเดินดีก็คือจะเป็นตรงนี้จะเป็นตัว โรงช่างไม้ข้างบนก็จะเป็นตัวโรงตัดหินนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นสถานที่จะทำการแปรรูปไม้กับหินเนี่ยให้กลายเป็นของที่ใช้ในการสร้างสิ่งก่อสร้างในขั้นต่อๆไปนั่นเองนะครับอาจทำการสั่งตัดไม้เพิ่มเติมมาแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำการสั่งตัดหินเพิ่มเติมเอ้ยตัดหินได้ละขุดหินสิ <laughs> ต้องทำการขุดหินแล้วก็ค่อยไปทำการตัดหินประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคนงานเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งค่าว่าให้เป็นคนงานที่เป็นนักเก็บเกี่ยวกันละกัน ก็คือถ้าเป็นนักเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือ2คนนี้จะเน้นไปที่การเก็บเกี่ยวเป็นหลัก โดยที่จะไม่ทำงานอื่นเลยนะครับ คืองานแบบว่าการก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องรองไป ก็คือจะเน้นไปที่การเก็บเกี่ยวแบบว่าอาจเป็นการเก็บไม้นะ มีการเก็บเรื่องเกี่ยวกับพวกหินอะไรแบบนี้ก็คือสามารถทำการตั้งค่าได้นะครับ โอ้ฝนตกลงมากันแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวเมฆฝนอีกก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มจะคืบคลานผ่านตัวน้อนกันแล้วนะครับ และทีนี้เราก็จะได้รับผลไปด้วยก็คือมันจะมีการเพิ่มค่าความชื้นที่เพิ่มมากขึ้น เราจะเห็นว่าเจ้าตัวโรงกลั่นน้ำเนี่ยจากเมื่อกี้นี้ขีดตรงกลางก็มีการมาทางขวา แล้วก็ความเร็วในการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 150% กันแล้วนะครับ ก็คือจะเก็บน้ำเนี่ยได้เร็วมากขึ้นถึง 50% กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นสถานการณ์แบบชั่วคราวที่จะมา แล้วก็ถ้าหากว่าเมฆฝนผ่านไปมันก็จะจบลงตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ขณะนี้นะครับมีคนเล่ร่อนอยู่กันด้วยนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราต้องไปพาคนมา แต่บางครั้งเนี่ยก็อยู่ในเส้นทางเดินที่เราก็สามารถพาเขาขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ ซึ่งมันจะมีช้อยให้เลือกว่าจะให้แบบมีการพาตัวคนงานพวกเนี้ยขึ้นมาอยู่เนี่ยเป็นประชากรของเรากันต่อไหมกันด้วยนะครับเดี๋ยวรอให้น้องบุญเนี่ยเดินมาถึงก่อน จะดึง มีการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับกำลังรอคุณตัดสินใจนะครับว่าตอนนี้พบคนเล่ร่อนกันแล้วนะครับ คุณพบคนเล่ร่อนกลุ่มเล็กๆที่กำลังมองหาบ้านใหม่ คุณจะให้พวกเขาเข้ามาในหมู่บ้านของคุณหรือไม่ รับพวกเขามาหรือว่าจะได้พวกเขาออกไปนะครับงั้นก็ทำการรับอยู่แล้วนะครับ ต้องการคนงานเพิ่มพอดีงั้นก็ทำการรับพวกเขามาทำการยืนยัน ตอนนี้ก็มีคนงานที่แบบสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเพิ่มเติมมาอีก2คนกันแล้วนะครับ คือบางครั้งเนี่ยก็จะเจอคนงานที่แบบว่าอาจจะแบบมีการติดพิษบ้าง มีอาการป่วยบ้างประมาณนี้ ก็ต้องแบบว่ามีการคำนวณแล้วก็ดูแลสุขภาพของคนงานเนี่ยให้ดีๆกันด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีคนงานเพิ่มมาอีก2คน แต่โลโก้เนี่ยมากันเยอะเหลือเกิน <laughs> แล้วก็ตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับการวิจัยก็ทำเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็คือสามารถทำการวิจัยกันต่อได้เลย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราวิจัยอะไรรอไว้ดี วิจัยเรื่องเกี่ยวกับ เอาเป็น ตัว คิดยากแฮะ <laughs> ติดได้ป่าเอาอะไรดีเนาะเอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องเก็บอื้อไปกันแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องที่ใช้ในการเก็บอุจจาระของเจ้าตัวหนอนอนบุของเรากันได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการทำปุ๋ยกันต่อไปได้นั่นเองอ่ะแล้วก็ทีนี้ระหว่างรอเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตัวโรงตัดหินกับโรงชั่นไม้ก็ทำการสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือเราสามารถนำไม้เนี่ย3อันมาแปรรูปไปเป็นตัวแผ่นไม้ได้2ชิ้น แล้วก็สลับตัวโรงตัดหินนะครับ ก็คือเปลี่ยนหิน3ให้กลายเป็นแผ่นหินได้2ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถใช้ในการผลิตเรื่องกับของแปรรูปต่างๆกันได้ แล้วก็ทีนี้จะได้สร้างเจ้าสิ่งนี้กันสักทีนะครับสำหรับตัวกระท่อมนักสำรวจ โอ้ในที่สุดก็ทำการก่อสร้างกระท่อมนักสำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถส่งประชากรของเราเนี่ยออกไปสำรวจหาทรัพยากรกันได้แล้วนะครับ คือมันจะเป็นจุดที่เราสามารถส่งคนงานกันได้โดยการมาดูที่ส่วนของแผนที่ แล้วก็สามารถเลือกจุดที่ทำการส่งคนงานเนี่ยไปสำรวจกันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่ายิ่งเราอยู่ไกลเราก็จะมีการใช้เวลาในการสำรวจเนี่ยนานขึ้นเท่านั้นนะครับ คืออย่างเช่นตรงเนี้ยไปแค่ 4 ชั่วโมง ถ้าไกลขึ้นเนี่ยจะเป็นแบบ 11 ชั่วโมงบ้าง 21 ชั่วโมงไม่ก็เป็นแบบระดับหลัก 1 วันกันเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ อ้าวน้องนอนซะแล้ว <laughs> น้องกำลังนอนเสียแล้วนะครับตอนนี้เราทำการส่งคนงานไปหน่อยก่อนดี เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านตรงนี้กันก่อนกันละกันนะครับเอาไปด้านซ้ายกันละกันนะก็คือทำการส่งสำรวจไปซึ่งตรงนี้ก็คือต้องใช้เวลา 8 ชั่วโมงเนี่ยในการเดินทางไปกลับประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาไปหมู่บ้านเนี่ยบางทีก็อาจจะแบบเจอทรัพยากรบ้าง เจอคนเหมือนกันนะ คือเราก็สามารถไปหาคนเพิ่มเติมกันได้ แล้วก็แบบมีการแบบเจอป่า เจอเรื่องเกี่ยวกับเมืองหิน หรือไม่ก็จะเป็นศาลเจ้าที่จะให้เรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มกลับมากันด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแต้มที่ใช้ในการวิจัยกันต่อไปนะ คือเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยบางอย่างเนี่ยต้องมีการใช้แต้มวิจัยกันด้วย ก็คือสามารถไปหากันที่ตรงศาลเจ้าพวกนี้กันได้นะครับตอนนี้ก็กำลังทำการสำรวจกันอยู่เรื่อยๆนะครับเห็นว่าเขตก็ขีดก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ทะดึงก็คือมีการตรวจสอบนะครับว่ากำลังรอการตัดสินใจก็คือตรงนี้มีการเจอกับชาวบ้านต่างถิ่นมาจะรับพวกเขามาไหมงั้นก็รับมาก็แล้วกันนั่นเองนะครับ นี่ก็ได้แบบโอ้คนนี้คนงานเยอะเลยครับ นี่แบบเป็นคนแบบสุขภาพแข็งแรงเนี่ย3คน แล้วก็คนที่หิวเนี่ยอีก2คนด้วยกันรวมกันเป็นทั้งหมด5คน โอ้ เนี่ยครับอยู่ดีก็ได้คนมาเยอะแล้วก็ตอนเนี้ยทีมสำรวจเนี่ยก็ถือว่ากลับมาแล้วนะเนื่องจากว่าเดินทางกันไม่ไกลนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าไปไกลเนี่ยรับรองว่าใช้เวลาไปกลับกันนานนะครับงั้นก็แบบไปแบบ21ชั่วโมงไปเลยก็แล้วกันก็คือจะเป็นศาลเจ้าที่เดี๋ยวจะไปหาของที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยกันต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้การวิจัยผมทำการสั่งปิดไปก่อนนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวค่าความรู้ซึ่งบางอย่างเนี่ยต้องใช้ค่าความรู้ในการวิจัยกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้จะต้องมีการวิจัยทำกันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอยกกันเป็น part หน้ากันละกันนะครับสำหรับ part แรกที่เป็นการเปิดประเดิมกันในครั้งนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนกันละกันนะครับใช่เมื่อกี้นี้เราได้คนมาเพิ่มอีก5คนใช่ไหมก็ต้องมีการสร้างก็ต้องเพิ่มเนี่ยอีก3อันความจริงก็สร้างเผื่อไว้เลยก็ได้นะครับคือเราสามารถทำการสร้างเผื่อไว้ได้จะได้ให้คนงานเนี่ยมีที่พักกันเซตทีเนี่ยนะครับดูสิ โอ้เป็นแบบน่ารักน่ารักอยู่ที่ด้านหน้าของตัวกระโจมกันด้วยนะครับยอดเยี่ยมไปเลยอ่ะก็นี่ก็จะเป็น part แรกของการสร้างอาณานิคมบนหลังนอนนะครับซึ่งนอนเนี่ยจะต้องมีการประจนภัยไปเจอกับอะไรแปลกๆกันเยอะแยะเลยจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน